อ่ะนั่งลงดีมากเก่งมาก อันไหนขอมือสิขอมือเป็นยังเอ้ยดีมากขอมือข้างนี้ ดีมากเก่งมากดีมากดีมากดีดีมากดี อ่ะหวัดดี ตะก้อยหวัดดีหนึ่งสองสาม คอย คอยเอาไหมมันแป๊บเดียวเกินอ่ะ หวัดดีคอย คอย เอาไหมยังไม่ทันบอกเลยให้ลงอ่ะหวัดดีคอย หวัดดีคอย คอย หวัดดีคอยอ่ะพอเก่งมากดีมากดีดีมากดีดีมากดี อ่ะหมอบตะก้อยหมอบ ดีมากหมอบคอย ก้อยหมอบ นั่ง ดีมากเก่งมากดีมากดีเก่งมากอาชิต อ๋ออย่าวิ่งเร็วเดี๋ยวสะดุดขาล้ม อาชิต ตะก้อยนั่งหมอบ อ่ะคานมาคาน คาน คานดีมากดีคานคานมาขาก้อยคานขาก้อยคานดีมากดีคานมาดีมากดีคานอ่ะพอ นั่ง ดีมาก นั่ง คอย คอย คอยถ้าทำดีทำรอบเดียวแล้วก็เล่นคอย คอย คอย ดีแต่ยังไม่ดีมากนะคอยยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะอาชิต พอใช้ได้เดี๋ยวเอาใหม่ นั่ง คอย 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 มาชิด มานั่งดีมาก ชิด มาให้ใกล้ๆกล้องนี้นั่ง คอย คอย มาชิด นั่งดีมาก คอย เฮ้ยเอาใหม่ดีกว่าทางนี้ไม่ดี ทางนี้นั่ง หันหน้าตรงนี้ คอยเขาจะได้เห็นชัดๆนั่งโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่เล่นนะ นั่ง คอย หมอบ หมอบ คอย เอาใหม่สิเอาใหม่ หมอบก็ต้องหมอบเลยไม่ต้องคานลูก นั่ง หมอบ คอย นั่ง คอยดีมากดี อ่ะยืนคอย ดีมากยืนคอย เก่ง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 เดี๋ยวยังไม่ให้เล่น พอชมเมื่อไหร่เลยนึกว่าจะเล่น อ่ะยืนยืน อ่ะถอยมาถอย ถอยหลัง ถอยมา ถอยมา ถอยมาดีมากดีถอยหลัง ถอยหลัง ดีมากดีถอยหลัง ดีมากดีถอยหลังดีมากดีถอยหลังดีมากดีมากยัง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 ไม่ให้เล่น ยังไม่ให้เล่นมาชิด ชิด ทางนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง มา คอย มา ปุ๊บ รถกัดดีมากอ่า ยา ดีมากดี ดีมากยาดีมากยาดีมากดีมากดี ดีมากดีเก่งมากดีมากดี เอ้ย อ่า หนูน่ะของเล่นอยู่ข้างล่างเอ๊ะอ่าเอาจ้ะเอาจ้ะ อ่าดีมากยา มา ยา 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 ดีมากดีเก่งมากอ่าฮึบอ่า ดีมาก อืม ยี่ห้า ยี่ห้า นั่ง ขอ ไม่นั่ง ขอ
Let our worries fall.
ไปไปเข้ามาเข้ามาดีมากดีเข้ามาดีมากดี ดีมากดีเข้ามาดีมากดี เก่งมากดีมากดีมากดีอ่า อย่า อย่า ดีมาก อืม นั่ง นั่งลง ดี
Drifts away. In the stillness you wanna stay. No rush, no
อ่า
just endless ease.
อ่า
The world
อ่า
soft like evening breeze.
ย่า ฮูฮูฮู
Cradle
ย่า ย่าดีมาก